ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้โห อ่ะพี่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยสวยมากเลยอ่ะพี่เดี๋ยวถือข้างๆให้ผมหน่อยถือข้างๆให้ผมหน่อย ถือข้างๆอ่ะ
อ่ะข้างข้างข้างหน้าเลยครับนี่นะครับ
เทียบเทียบรูป อ่านะครับโอ้โหสวยมากเลย ก็ทำนิดเดียวทำแบบไม่โป๊ะมากทำเหมือนแบบไม่ต้องชั้นใหญ่เกิน
อืม อืม
ทำเหมือนแบบ ดูแล้วธรรมชาติดูแล้วไม่รู้ว่าทำตามากี่วันกี่เดือนแล้ว
ใช่
ผมว่านี่คือธีรพรคลินิกเนี่ย จะจะเป็นจุดขายตาที่ผมรู้สึกว่าที่ผมถ่ายถ่ายมานะ จะออกมาเป็นอย่างนี้พี่พี่คิดเหมือนผมไหม ทำแล้วมันมันจะไม่โป๊ะอ่ะมันจะไม่ไม่ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินอ่ะมันจะแบบพอดี
ไม่เคยมีความคิดจะทำตาแต่พอทำแล้วใช่เลยค่ะ
ใช่เลยนะพี่นะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้นี่นะครับ ให้ดูทำแค่ตา นะครับผม อ่านี่นะครับ
เมื่อกี้พี่เล่า
อ่าพี่
อะไรเขาเรียกตกใจเลยนะ
พี่ลองเล่าจุดเริ่มต้นให้ผมฟังหน่อยว่าทำไมถึงมาทำ
จากจุดเริ่มต้นพาเพื่อนมาดึงหน้า
พาเพื่อนมาถึงหน้า
ค่ะ แล้วก็นั่งรอเพื่อน
ครับ
คุณหมอชลธิศเดินมาทักว่าเออหน้าตาคุณสวยนะ
มาทักทักทักรูปนี้
แต่ถ้า ทักรูปนี้ค่ะ
อ่าทักว่า
ค่ะว่าหน้าตาคุณสวยนะผิวพรรณก็ดีถ้าเกิดได้ทำตาอีกหน่อยนึง
อืม
คุณจะสวยมาก
อ๋อแล้วคุณหมอก็บอกว่า
โอเค เลยค่ะ
อะ
โอเคเลยค่ะ สามวินาทีค่ะ
สามวิ
ค่ะ
หมอหมอชลธิศพูดสามวิ
สามวินาที
พี่พี่ใช้อะไรในการคิดตัดสินใจตอนนั้น
ความเชื่อมั่น จากฝีมือคุณหมอและสายตาคุณหมอ
แค่ คำพูดคุณหมอเนี่ย อุ้ย
จริงๆพี่
นี่
สามวินาทีจริงๆ คุณดี้ชนาภา
แจ็คสันหวังหรือคุณหมอชลธิศ
คุณดี้ชนาภาคิดสามเดือน
อ่า
คือคือเป็นเพื่อนเพื่อน
แต่ตัวดิฉันสามวินาที
เพื่อนเพื่อนคุณพี่คิดสามเดือน
โอ้โห
คุณดี้ชนาภาดูในรีวิวเขาเขา
อ๋อคุณดี้คุณดี้อ๋ออ๋อดูดู
อ๋อดู
ตัดสินใจสามเดือนใช่ไหมแต่พี่สามวินาที
อ่า อ๋อคุณ
คุณหมอคุณหมอพูดจบพี่โอเคเลย
อ่า โอ้โห
ไม่เคยดูรีวิวไม่เคยคิดที่อยากจะทำตามมา
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไม่
เป็นเอฟ
ก่อน
ซี หมอชลธิศปะ
เอฟ ซี ตอนตอนหลังตอนทำตาแล้วดีกว่า
ตอนหลัง
เพราะว่าตอนแรกไม่
อ๋อ
จากไม่
เคย
คือจริงๆก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักรู้จักไหมรู้จักรู้จักความดังของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้จักกับเพื่อนเพื่อนพี่
อืม
คนหนึ่งเขาเป็นอะไรนะพ่อบุญธรรมหรืออะไรสักอย่าง
อืม ถือสลิป
อืม
อ่า
เนี่ยแหละ
ครับ
พี่นกเออเขาก็แนะนำแต่พี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะทำอะไร
อ๋อ ไม่ พี่พี่เอามือลงหน่อยกลัวเมื่อยกลัวเมื่อยอ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ผมถือให้อ่ะเล่าต่อครับ
อ่ายังไงต่อนะพี่
เขาพี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะทำอะไร พอดีเพื่อนพี่มาจากอเมริกาเขาก็อยากดึงหน้า
ครับ
พี่ก็นึกถึงเพื่อนพี่พี่นกคนเนี้ย แล้วนึกถึงหมอชลธิศแล้วเพื่อนพี่เองเขาก็ดูรีวิวอยู่แล้ว
อืม อ่า
เขาบอกเออพามาหน่อย
อ๋อ
อ่า
อยากมาอยู่แล้ว
อืม
เราก็มาขับรถมาให้นั่งรอ
อ๋อ อ๋อเป็นคนขับรถ
ขับรถให้เพื่อน
วันแรกมาเป็นคนขับรถส่งเพื่อนเป็นแบบเป็นคนดีมีน้ำใจเป็นไงสวรรค์ประทานพรอ่า
ใช่ <laughs>
<laughs>
อ่าแล้วยังไงต่อนะพี่
ค่ะก็นั่งรอคุณหมอเดินมาบอกสวยนะผิวพรรณก็ดี
อืม
ถ้าคุณทำตาอีกนิดนึงคุณจะสวยมากเลย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองค่ะสามวินาที
โอ้โห สามวินาทีเหมือนพระเอกมา เหมือนเจอพระเอก พระเอกมาปุ๊บทำเลย
อืม
หมอมายังวะ ไป
<laughs>
ไปไปเรียกมาทายหน่อยถ้าหมอมาเนี่ยผมจะเรียกมาคุยเลยครับเนี่ย
อ่า
ตอนนี้คุณหมอน่าจะติดเคสอยู่อ่าเดี๋ยวรอคุณหมอมา
อืมครับ มีคนชมว่าสวยมาก
โอ้สวยมากพี่
ตาหวานมากเลยค่ะนี่สวยมากๆสวยนี่เป็นคนชมนะครับ
อ่า อ่าพอคุณหมอบอกสามวิพี่ทำไงต่อพี่
ตัดสินใจ
ตัดสินใจยังไง
วางมัดจำ
วางมัดจำวางมัดจำเลย
วางมัดจำเลย
เดินมาห้องการเงิน
ก็เนี่ยถามเขาเขาก็พามาวางมัดจำก็คือตัดสินใจทำก็คือ
สามวิพี่ลุกไปจ่ายตังค์มัดจำเลย
ค่ะ
โอ้โหจิตใจนี่สุดยอด
ไม่มีไม่มีแบบว่าการเอ้ยเดี๋ยวขอกลับไปตัดสินใจคือวางมาจำเลย
ไม่กลับไปคิดสักสี่ห้าตลบอ่ะพี่
วางมัดจำเลยไม่ค่ะไม่สามวินาที
บางคนนี่เขากลับไปคิดเป็นปีนะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่ค่ะวางมัดจำวันนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
เชื่อใจคุณหมอ
เชื่อใจคุณหมอรู้สึกว่าโอ้โหระดับคุณหมอชลธิศเนอะมาทักเรา
อ
ต้องใช่สิ
อืม
ืม
อืมพอเขาทักเสร็จปุ๊บเราก็เชื่อเขามัดจำแล้วทำเลยไหม
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกเจ็ดวัน
ใช่อีกเจ็ดวันต้อง
ตื่นเต้นมาช่วงเจ็ดวันเนี่ย
ตื่นเต้นกลัวไปหมด
อืม
กลัวเป็นคนที่กลัวอยู่แล้ว
อืม
แต่พอจริงๆแล้วได้ทำไปแล้วไม่เจ็บ
พอทำ ชิล
ชิวไม่เจ็บจะถามคำว่าเจ็บในการทำตามไหมไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
จริงไหมเนี่ย
จริงๆไม่เจ็บ
พี่ทำไปนานยัง
สิบสี่วัน
สิบสี่วันแล้ววันนี้พี่มาทำอะไรที่นี่
คุณหมอนัดดูแผล
ดูแผลและแผลเป็นยังไง
ยังไม่เจอคุณหมอเลยเจอ
ไม่ใช่เอาแผลเอาแผลเอาแผล
เจอน้องก่อน
อ่าไหนหลับตาให้ดูหน่อยนี่คือแผลสิบสี่วันนะครับ
ดูแผลดูแผล ไอ้ นี่คือแผลสิบสี่วันนะครับโหพี่แผลเนียนกิ๊บเลยแผลแทบไม่เห็นเลยนะ
อืมจากจากเอ่อดวงตาคู่นี้จริงๆคือเขาเรียกอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหานะแค่แบบว่าชั้นชั้นจะเล็กลงนิด
ครับผม อ๋อไข
เล็กลง
ไขมันไขมันใต้ไขมันที่ที่ตาเยอะ
อ่าก็จะแบบ
ตาเริ่มเริ่มตก
ตามอายุ
ตาม
ตาม
ตามวัย
อายุเพราะว่าเมื่อก่อนพี่น่าจะมีตาของฉันที่ชัดกว่านี้ไหม
อายุ ค่ะ
อืม
แต่ตามอายุอายุขอโทษนะพี่อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
พี่อายุห้าสิบแล้วนะโอ้โหคนอายุห้าสิบแน่นอนว่าตาจะไม่ได้หวานเพราะว่าหนังตาจะตกตามอ่าตามวัยตามลักษณะของร่างกายแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าพออย่างเงี้ยเราสามารถมาทำได้ในวัยห้าสิบ
ห้าสิบ อ่า อืม หรือ
ทำตา
หรือคนที่มีปัญหารู้สึกว่าตาตก
ใช่ ครับ
ชั้นตาไม่ค่อยชัด
ใช่ครับ
อยากจะสวยเหมือนคุณพี่เขานี่นะครับ
ใช่ครับ และคุณพี่เนี่ยไม่ไม่ได้ทำ facelock ใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าทำ facelock อย่างนั้นอย่างนี้บางคนอาจจะยังไม่หน้าไม่ได้โทษนะไม่ได้หย่อนมาก
อ่า
ก็ยังไม่ต้องทำรอวันหนึ่งพี่โทษนะแบบหย่อนกว่านี้อะไรเงี้ยพี่ค่อยมาทำ
ก็คุณหมอบอกไงบอกว่าทำตาอย่างเดียวคุณก็สวยแล้ว
แต่ อ่า
คุณหมอพูดแค่นี้
ค่ะ
ไม่ได้บอกต้องทำ facelock ต้องเชียร์ทำ facelock ไม่เชียร์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เชียร์
เอาแค่แบบ
อยู่ที่ปัญหาของแต่ละคนเลย
อยู่ที่ปัญหาของแต่ละคนเลยโอ้โหนี่พี่นี่โชคดีมากเลยผมว่าที่พี่โชคดีนะเพราะว่าพี่พาเพื่อนมาสวยไง
<laughs>
เอานี่พูดจริงพี่พาเพื่อนมาสวยเสร็จปุ๊บแล้วพอพอพี่สวยเนี่ยพี่ก็เหมือนแบบได้เจอหมอที่ดีอ่ะ เพราะว่าคนที่บางคนมาเจอหมอชลธิศไม่ได้เจอนะ
รอตั้งนาน
ไม่ได้เจอนะพี่ได้เจอนี่ผมว่าพี่โชคดีมากนะ ผมมาสมัครงานวันแรกผมยังไม่เจอเลย <laughs> อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้พอครบนี่ก็คือมาหาคุณหมอนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ แล้วพี่พี่พี่อยู่มา เขาเรียกว่าไงนะอยู่ที่ที่ไหนแถวไหนครับเนี่ย
หนองแขม
หนองแขมมามามาสะดวกไหมครับ
ถ้าสะดวกขับรถ
ในกรณีที่เป็นคนขับรถมาเนี่ยพี่พี่มายังไงครับทางหนองแขม
ขับมาเอง
ขับรถไปเอง
ขับขับแถวไหนครับ ขับมาจากเส้นไหนพี่เผื่อบอก
หนองแขมเพชรเกษม
บอกทางคนที่ขับมาหน่อย
เพชรเกษมหนองแขม
ตรงอย่างเดียวเลย
ตรงอย่างเดียว
ไม่ต้องเลี้ยว
ตรงอย่างเดียวบางแค
จนเจอวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ตรงอย่างเดียว
ตรงมาแล้วมาเลี้ยวตรงไหนพี่
อือฮึ มาสุดทางคลองสานเลี้ยวขวา
อ๋อ
ค่ะ
ยูเทิร์นหน่อย
ยูเทิร์น
อ่า
มองข้างหน้าซ้ายมือจะมีไอคอนสยาม
อืม
อืม
ยังไม่ถึงไม่ถึงอีกนิดเดียวเลี้ยว
อ๋อเรากลับรถก่อนไอคอน
ยูเทิร์นค่ะ
อ่านี่นะครับใครที่เป็นคุณผู้หญิงที่จะขับรถมาเองนะ
สะดวกค่ะ
อืม
คุณพี่เขาขับมาได้
ตอนตอน
ไม่หลงไม่หลง
เอ่อตอนมาทำนี่คือขับมาเองกลับเองป่ะครับ
ตอนมาทำแฟนขับรถมาให้
อ๋อแฟนขับรถมาให้
อ่าแล้วแล้วแล้วคุณแฟนว่าไงมั่งอ่าที่เราตัดสินใจสามวิ
เออพี่แล้วแฟนพี่ว่าไงพี่แฟนพี่ว่าไงบ้างพี่
เขาก็บอกก็สวยดี
ตอนตอนตอนที่เราแบบตัดสินใจแล้วโอนเงินไปแล้วก็ไปบอก
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อวันนั้นวันนั้นไม่ใช่วันนั้นอยู่กับเพื่อน
คุณแฟนว่า
ตอนนี้อยู่เพื่อน
เขาก็ยังไม่ได้ว่าเขายังไม่รู้
เขายังไม่รู้เราใช้จังหวะนี้แหละ
ก็มารู้อีกสามสี่วันค่อยบอกเขา
ตอนตอนทำแล้ว
อ๋อ
อย่างอย่าง
ก่อนก่อนทำไง
อ๋อยังอ๋อยังยัง
สามสี่วันค่อยบอกแล้วก็บอกให้เขาขับรถพามา
อ๋อ อ๋อแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานะ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าค่ะ
แต่ว่าเป็นผมผมก็เป็นแฟนพี่ผมก็ไม่ว่านะพี่นี่ตานี่พี่อย่างสวยเลยเนี่ย
อืมพอทำเสร็จปุ๊บแฟนว่าไงบ้างครับ
อ่าพี่แฟนว่าไงพี่
ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะเขาก็เฉยๆ
อ๋อ เฉยๆเลยนะพี่นะ
เขาก็บอกยังบวมอยู่เดี๋ยวก็หาย
อ่า
อ๋อแต่ตอนนี้ผมว่าก็เหมือนจะหายแล้วนะ
ดีนะ
ค่ะ
พี่เป็นคนดูแลสุขภาพปะ
ออกกำลังกายดูแลใช่
ใช่ไหมผมว่าแล้วออกกำลังกายเยอะบ่อยๆ
ค่ะ
เหล้าเบียร์ไม่กิน
กินค่ะ
<laughs> เอากินกินแอลกอฮอล์บ้างแต่มีออกกำลังกาย
กินค่ะไม่บ้างก็กินบ่อยเพื่อน
เออกินบ่อยด้วย
เออกินบ่อยด้วย
โอ้ยเดี๋ยวต้องพาไปกินแล้วแหละ
เพื่อนเยอะ
<laughs> อ๋อก็คือกินแอลกอฮอล์
พูดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พอ พอวันที่ห้าพี่ก็กินแล้วพอดี
เฮ้ย
เอาเหรอ
เพื่อนจะกลับอเมริกาเลี้ยงฉลอง
อ๋อ
เอ้ยอ๋อคนเรามันต้องมีสังคม
อ่า
จะเป็นนั่งอ่าโทษนะจำศีลอยู่ในบ้านไม่ได้ต้องออกไปเจอเพื่อนอ่าสวยแล้วไปเออแล้วแล้วพี่ไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนพี่ว่าไงตอนออกไป
เขา
ดื่ม
อ๋อเขาบอกตาหวาน
ตาหวาน
ไปทำอะไรมา
กินเหล้าไม่ใช่
ตาหวาน
ตาหวานไม่ใช่น่าจะไปสูบกัญชาหรือเปล่า
เออ
<laughs>
<laughs> อ๋อคือตาเราหวานแล้วเพื่อนทัก
ค่ะ
พี่บอกเขาว่าอะไร
ก็บอกไปทำตามา
อ๋อบอกเขาไปตรงๆ
อ่าที่ธีรพรใช่
บอกขายของให้ด้วย
ไม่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 ก็บอกตรงๆ
อืม
เพื่อนจะเพื่อนเยอะค่ะผู้ชายก็มีมันก็ถาม
อ๋อก็ถามนะครับ
เออ
เพราะว่าแบบบางที่เนี่ย ทำอาจจะดูชั้นแล้วมันไม่เข้ากับหน้าชั้นจะใหญ่เกิน
ค่ะ
ดูโป๊ะดูอะไรแต่ที่เนี่ยผมว่าเนี่ยธีรพรเนี่ยตาเนี่ยผมว่าต้องต้องมาที่นี่นะ ไม่ได้มาอวยคลินิกนะ แต่ผมเห็นมาหลายเคสแทบทุกเคสอะ ชั้นจะแบบออกมาแบบรับกับหน้าทั้งหมด
ค่ะ
อืม
บางคนเป็นผู้ชายก็จะทำชั้นที่ พอมันยุบเนี่ย มันจะเป็นชั้นเล็กๆสวยๆ ผู้หญิงบางคนเขาถามแต่งหน้าไหม ต้องการชั้นสูงชั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้รับกับหน้าทางทางอ่าลูกค้า แต่ละคนบางคนประกอบอาชีพต้องแต่งหน้าเมคอัพกรีดอายไลเนอร์ใหญ่ก็ต้องเอาชั้นใหญ่อะไรเงี้ย
ยังมีเพื่อนอีกหลายคนสนใจก็ยังบอกว่าอ่าเดี๋ยวจะพามา
อืม
เพราะว่าดีดีเลย
อ่าเคยเห็นจากเราเนี่ยแหละ
เราก็กล้าบอก เราก็ต้องกล้าบอกต่อนะ
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าพามาแล้วไม่ดีเนี่ย เราเสียนะ เต็มเต็มเลยนะ
<laughs> มั่นใจที่นี่มาก
อ่า
คือเรียกว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าทำตามความต้องการของลูกค้าเอาปัญหาเอาความต้องการมาคุยหรือว่าใครแบบไม่มีไอเดียอะไรในหัว
ทำตามความต้องการใช่ ใช่ อืม
มาหน้าเปล่าๆเลยบอกคุณหมอทำอะไรดี
อ่า อ่า วันนี้
มีมีเหมือนกัน
หนูอยากทำหน้า หนูดูรีวิวมาเยอะ
อ่า
หนูอยากทำอะไรก็ไม่รู้
อืม อ่า อยากอยากจ่ายอยากเสียเงิน
อยากเสียเงิน เอาบางคนบอกปีชง อยากจะให้เลือดออกหน่อยอ่าก็มาได้
อ่า อืม อยากแบบดึงหน้าได้ไหมบางทีก็แบบคุณหมอบอกไม่ต้องแค่นี้พอ
อ่า ยัง อย่างพี่อย่างคุณพี่โทษนะพี่ชื่อพี่ชื่ออะไรนะพี่
เดีย
พี่เดีย
พี่เดีย พี่เดียเนี่ย คุณหมอไม่ได้บอกให้ทำดึงหน้าด้วยซ้ำ
ไม่เลย
อ่า
อ่า
คุณหมอแค่บอกทำตาอีกนิดเดียวก็สวยแหละ
นี่อ่ะนี่แหละ
อืม
จะสวยมากจะสวยมากเลยแหละ
สวยมากด้วยผลลัพธ์คือสวยมาก
นี่แหละ โอ้โห ผมเนี่ย ผมชอบที่นี่จริงๆ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ค่อย มายัดขายอะไรมากอ่ะ ก็ตามความเป็นจริงของหน้าเราเนาะ เพราะสุดท้ายผลลัพธ์มันก็อยู่ที่หน้าลูกค้าเอง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม อ่ะ ลูกค้าคอมเมนต์เต็มเลย <laughs> ไม่ได้อ่านเลย อ่านเลย
เออมีคนถามว่าทำอะไรบ้างตาสวยมากส่วนใหญ่ชมตาสวยก็ถามราคา
เออพี่มีคนชมพี่ไปดูคลิปตัวเองแล้วนะ
ทำตาอย่างเดียว
พี่ดูในเพจบ้างไหมเนี่ย
เออมาเดี๋ยวกลับไปดู
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ <laughs> พี่บอกคนดูหน่อยว่าฝากกดกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยพี่
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อ่า ใครที่ดูอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกผมกับคุณพี่เขาด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเนี่ยทำตาเนี่ย มาทำที่นี่ดีกว่า
อืม
ค่ะ
ทำแล้วออกมาดีจริงๆ ทำไปสิบสี่วันด้วยซ้ำ
สิบสี่วันค่ะ กินเหล้าตั้งแต่วันที่ห้า โอเค
<laughs>
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
โทษนะพี่ วันที่ห้าพี่เพิ่งตัดไหมไหมเหรอ
ใช่ก็ตัดไหมเสร็จก็ไปเลยเพื่อนใช
จริงเหรอโอ้โห
่
แต่จริงๆคุณหมอก็ไม่ไม่ได้ห้ามนะ
เขาไม่ได้ห้าม แต่เราไม่ในในเพจทางการเนี่ย เราไม่สนับสนุน เราต้องออกตัวก่อน เราเป็นคลินิก
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ร้านเหล้า
อ่าแต่บางคนนี่ไปตั้งแต่วันทำเสร็จไปกินนะ
บางคนวัยรุ่นบางคนนะผมเห็นนะ วันแรกก็ไปไปกินแล้ว แต่ทางเราไม่สนับสนุน
อ่ะเรา อ่าเราถ่ายเราถ่ายเขาหลังทำทันทีถามว่าไปไหนต่ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านเหล้า
อ่า อ่า ไปร้าน โอ้โห ก็มีนะ
สู้มาก
สู้มาก ใจรัก เพราะว่าบางคนเขามีนัดมีอะไรไง ก็ต้องไปเนาะ
เออ
นะ
ได้
โอเคนะพี่แล้วพี่พี่จะจะกลับนั่นนี่มากับใครนี่
โอเค มาคนเดียวค่ะ
อ๋อเอาเราไปเจอหมอนะ
ค่ะ
อ่ะ จะไม่รบกวนพี่แล้ว
โอเค
ให้พี่เขาไปไปเจอคุณหมอนะ
ได้
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ